สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกนะครับวิธีการ ตั้งค่าโรงงานนะครับหรือว่าการฟอร์แมตเครื่อง นะครับให้เหมือนมือถือเครื่องใหม่เลยนะครับเราจะ ฟอร์แมตลบทุกสิ่งทุกอย่างภายในเครื่องนะครับ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการคืน คืนค่าโรงงานนะครับเหมือนกับมือถือที่ออกจากโรงงานใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นมือถือนะครับของ huawei รุ่น Nova สอง ไอ นะครับ นะก็ทำการไปที่ปุ่มตั้งค่านะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ ระบบนะครับนะด้านล่าง จากนั้นนะครับเราก็มองหาปุ่มคำว่า reset นะครับ reset ตัวนี้ คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีให้เลือกอยู่สามอันนะครับ อันที่หนึ่งจะเป็นการ reset ตั้งค่าทั้งหมดนะครับ อันที่สองจะเป็นตั้งค่าเครือข่ายที่สามจะเป็นรีเซ็ตข้อมูลจากโรงงานนะครับ เราก็เลือกอันที่สามนะครับ ปุ๊บ คลิกไปเลยนะครับ นะ จากนั้นนะครับเราก็ทำการรีเซ็ตโทรศัพท์คลิกปุ่มนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ นะ เอ่อมันก็จะให้ใส่รหัสผ่านที่หน้าจอนะครับตอนนี้ผมจะทำการ คลิกนะครับเป็นรหัสปลดล็อกหน้าจอนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบจะถามว่า จะรีเซ็ตหรือไม่นะครับให้เราทำการ confirm ตอบตกลงเข้าไปนะครับ บอกว่าลบข้อมูลระบบและแอปพลิเคชันที่ติดตั้งไว้ นะครับ คุณไม่สามารถเปลี่ยนกลับการดำเนินการนี้ได้นะครับคือ ถ้าเกิดเรา คลิกปุ่มข้างล่างนี้นะครับรีเซ็ตโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยข้อมูลจะเริ่มทำการลบนะครับแล้วก็จะไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ข้อมูล ที่มีอยู่เดิมได้เลยนะครับอตอนนี้ตัดสินใจแล้วนะครับปุ๊บ รีเซ็ตโทรศัพท์ ระบบก็จะทำการลบนะครับแล้วก็ จะรีสตาร์ท เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นะตอนนี้ระบบกำลังรีสตาร์ทมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่ครับ มันต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับในการ จะรีเซ็ตโทรศัพท์นะครับเพราะเป็นการ คืนค่า ให้กับโทรศัพท์ เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง นะเดี๋ยวรอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ระบบก็ทำการรีสตาร์ทนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราดูผลกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับโทรศัพท์ก็ก็ทำการเอ่อ reboot นะครับหรือว่า restart เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมาเข้าสู่หน้าจอนี่นะครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการ format factory นะครับหรือว่าการตั้งค่าโรงงานให้กับโทรศัพท์มือถือ เครื่องเดิมๆของเรานะครับเป็นการล้างข้อมูลทุกอย่างภายในเครื่องนะครับก็ เหมือนกับเราเราได้เครื่องใหม่แล้วนะครับตอนนี้นะกระบวนการต่อไปก็จะเป็นการ ตั้งค่าเซตค่าต่างๆนะครับเป็นกระบวนการ <coughs> ต่อจากนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการ อธิบายวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับก็ขอติด <coughs> ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แนะนำแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ